กินกันแล้วเฮียมุกนี้แม่งทุเรศมากเลย
เป็นไรมึงเป็นไร
วันนี้พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสื้อใส่สบายไหม
เสื้อเหรออ๋อพอดีไอ้นี่
ไม่ถามว่าใส่สบายไหม
ได้ฟรีมา อ๋อใส่สบายไหม
ใส่สบายไหม
ไม่นะไม่ค่อยสบาย เราทำช่องนี่ตั้งใจทำกี่คน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับมี5 คนครับ
ห้าคนจริงๆเอามาหมดเลยก็ได้นะห้าคน
นั่งอย่างเงี้ยเหรอ
ได้
แล้วลุมพี่อะนะ
ลมเนี่ยใช่
ผมขอไม้แรก
อ่า
อันนี้คือเสียบตูดเลยปะ รูปอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเหรอ
ไม่ใช่เล่นมุก
อ๋อ อ๋อลุมเล่นมุกโอเคโอเคโอเคไอ้เหี้ยผมก็นึกว่าแบบนั้นนะโธ
อ่า ไอ่สัตว์ไม่ใช่ลุมไอ้เหี้ย
อ๋อใช่ ไม้สองเปื้อนขี้ไง
อืม อ่ะ
ผมขอโทษครับใครก่อนพี่ก่อนหรือผมก่อน
เฮ้ยปกติเขาจะแบบให้เจ้าบ้านก่อนนี่ให้มึงก่อนเลย
ไม่รู้ว่ามาทางไหนชัวร์แล้วตรงนี้อันนี้เป็นมุกอาหารก่อน
มุกอาหารมา
เหตุเกิดที่ร้านขายขนมปัง
อ่า
หั่นขนมปังมา1 อัน
อ่า
เอาลงไปปิ้ง
อ่า
มีขนมปัง A
อืม
กับขนมปัง B
มีสองอัน
วางเตาร้อนๆเลย
อืม
ขนมปัง B เนี่ยก็หันไปหาขนมปัง A
เออ
แล้วถามว่า เฮ้ย ขี้มึงร้อนเปล่าวะ
อ๋อ
ขนมปัง A ตอบเฮียขนมปังพูดได้
อ๋อคือตกใจว่าขนมปังพูดได้ฮะ
ไง ไอสัตว์แค่น้ำจิ้มเดี๋ยวรอปิ้งย่าง
โอเค มีทางนี้อีกไหม
อะไรนะ
มีทางนี้อีกไหม
มีอีกเพียบเลย
อ๋อถ้างั้นเอาออกเลยนะ เอาเป็นทางอื่นเลยจริง
ไม่เป็นไรผมอันนี้ผมเกินหัวไว้ก่อน
อ่ามันต้องอย่างนี้อยู่แล้วมันต้องค่อยๆไล่ไป
แค่น้ำจิ้มไงเดี๋ยวรอปิ้งย่าง
ได้ อ่าโอเคอันนี้เราปกติเราถนัดมือไหนเอา
ขวาเลยถ้าเขียนหนังสือในขวา
จริงถนัดขวาก็คือเป็นคนถนัดขวาแต่ถ้าพี่ขอแบบเขียนมือซ้ายนี่ได้ไหม
ได้
ได้โอเคเอามือซ้ายโอเคได้เลย
อ๋อแบบลบยากด้วยนี่
โอเค ใช่
อ๋อมีพลิกมือด้วย
พี่ขอให้เขียนมือซ้ายได้ใช่ไหมล่ะ
ได้
ได้โอเค เด
มือมั้งมือ
โอเค
โอ้ยเฮียรุ่นเก่าแล้วด้วย
อืม
ผมไปอ่านหนังสือมา
อืม
คือมันเป็นหนังสือแปลไทยที่เกี่ยวกับการกำเนิดของมนุษยชาติหนังสือมันชื่อว่าเซเปียนไม่รู้เคยได้ยินไหม
อ๋อ เซเปียนอ่ะเคยได้ยินเคยได้ยิน
มันมีบทอันนึงเป็นบทพิเศษผมซื้อมาตอนนั้นมันมีบทเนี้ย
อืม
ขึ้นมามันเล่าถึงเรื่องว่าแต่ก่อนเนี่ย พระเจ้าเนี่ยมันสร้างมนุษย์มาไม่ได้เป็นแบบเนี้ย
อืม
ไม่ได้มีร่างกายอย่างเงี้ย
อ๋อตอนแรกไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยพระเจ้าเนี่ยให้อวัยวะเพศอยู่ที่กลางกระบาล
อ้าวเหรอ
อยู่ที่หัวทั้งชายและหญิงนะ
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าพระองค์เนี่ยก็ปล่อยมนุษย์ใช้ชีวิต
อืม
ท่านก็ดูว่าแม่งมนุษย์ใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
อ่า
สรุปเพศชายแม่งตายบ่อยมาก
อ้าว
แบบไม่ประสบอุบัติเหตุ
เออ
ตายตกเขาอะไรเงี้ย
เออ
ประจำเลย
ทำไมถึงตายบ่อย
กระโปงบางตา ใช่ใช่ใช่
อ๋ออวัยวะเพศอยู่นี้
แต่ถ้าสมมติตอนมีเพศสัมพันธ์ก็คือกระโปรงขยี้หน้าสองคน
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ก็เขาก็เลยแบบเอ้ยไม่ดีแน่เลย
โอเคบางคนอาจจะแบบนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวรบกวนกราฟิกช่วยเอาขึ้นตรงนี้ให้หน่อย
เดี๋ยว ของผมอ่ะเป็นกระโปรงก็ได้แต่ของพี่อ่ะ ชอบไอสัตว์โดนทั้งคู่ไอ้เหี้ย
เป็นที่มาของว่าไอ้หน้า น้องๆ
อ่า
ขอน้ำแข็งหน่อยแข็งหน่อยไม่มีหรอกมีแต่แข็งแล้วแข็งเลย
อ่า อืม
น้องๆ ขอเล่าหน่อย
เรื่องเรื่องอะไร
อ่ะพี่ว่ามาเลย
เออ ก็คือเป็นเรื่องของพี่ที่ทำงานผมเจ๊เหมียวกับพี่นก
เจ๊เหมียวกับพี่นก
เจ๊เหมียวเนี่ยอยู่ออฟฟิศผม แต่พี่นกเนี่ยเขาเป็นผัวพี่เหมียวนั่นแหละ
อ๋อ
แต่เหมือนล่าสุดมาเจอที่ออฟฟิศ
อ่า
แล้วเหมือนแกแบบนั่งจับเข่าคุยแบบเศร้าเลยผมก็ถามเอ๊ะเจ๊เหมียวเป็นไรอ่ะ
อ่า
เนี่ยเลิกกับพี่นกเลิกกับผัว
โอ้โห
ผมว่าเฮ้ยได้ไงอ่ะก็ดูรักกันดีมีลูกมีเต้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แม่งเลิกกันวันครบรอบด้วยแล้วบอกเหตุการณ์เป็นยังไงก็ถามบอกว่าเนี่ยกะว่าวันครบรอบเนี่ยนัดกันดิบดีลูกนอนแล้วกะ
โอ้โห อืมจัดเลย
กระหน่ำกันเลยอะ กระหน่ำกันยับเลยอะก็เดินขึ้นบันไดปิดไฟเรียบร้อยลูกนอนแล้วก็หันไปเห็นรูปลูกมองชีวิตตัวเองเฮ้ยมีความสุขเลยคบแต่งงานกับแฟนมา20
อืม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 
ปี
อืม
ขึ้นไปก็ใส่ยับเลย
โอ้
แต่มันมี condition อยู่อย่างหนึ่งพี่เหมียวแม่งบอกว่าไอ้นกแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
เวลามีอะไรกับพี่อะเวลากระหน่ำพี่แม่งชอบปิดไฟ
อ๋อ
เฮียอะไรก็ขอให้ปิดไฟอยู่นั่นอะไม่ยอมเปิดไฟวันนั้นพี่แม่งรู้สึกว่าเฮียคบกันมา20
เออเออ
ปีแล้วก็เลยกดเปิดไฟปัก
อ่ะ
สรุปคือพี่นกอะ เขาใช้ กระเจียวปลอมอะแบบคาดเอวอะแล้วก็กระหน่ำพี่เห้มียวพี่เหมียวแกก็โกรธเว้ย
อ๋อเหรอ โอ อ๋อ
บอกเฮียทำไมแกเธอทำกับเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
นี่เธอทำมานานเท่าไหร่แล้วก็บอกทำมาตลอดชีวิต พี่นกก็โมโหเฮ้ยมึงทำงี้กับกูได้ไงพี่นกไม่หันมาบอกว่า
เออ
เดี๋ยวเรื่องนี้กูเคลียร์ให้เดี๋ยวมึงเคลียร์เรื่องลูกก่อน
อืม เออแล้วท้องได้ไงวะ
นั่นเลยดิ
ท้องกับใครวะอ๋อ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สมควรเลิกอะผมว่า
จริงเลิกเลิกเถอะ
เหมียวแม่งแย่
ไม่เลิกมุกมึงอะเลิกกันเนี่ย มันมีเพื่อนสองคนไปกินข้าวกันพักเที่ยง
อืม
พักเที่ยงก็ไปกินกัน
อืม
มันก็จะมีคนที่ชอบสั่งอะไรประจำเป็นประจำอยู่อะถูกป่ะ
สั่งเดิมเดิม
เดิมๆของเดิมๆ
เดิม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 
ไอ้คนแรกก็สั่งเป็นเมนูแบบไข่เจียว
อืม
แล้วแม่งก็ชอบกินแต่เนี่ยไข่เจียวหมูสับตลอด
กินแม่งอยู่อย่างเดียวละ
เออ ก็เลยถามไอ้นี่ก็เลยไอ้คนแรกก็เลยถามเลยเฮ้ยมึงนี่แบบกินแต่เมนูไข่นี่กินจนน่าจะเป็นไข่แล้วเนี่ยไอ้คนนั้นก็ถามมานี่มึงกินเหี้ยมาตั้งแต่แรกเลยเหรอหน้ามึงเหมือนเหี้ยเออใช่อ่า
อ๋อเป็นแบบสวนกลับด้วยคำด่า
ใช่
โหเจ็บนะ
เจ็บเจ็บเจ็บนะ
อันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ฮาเพราะมันเจ็บอะ
อ่าใช่คืออันนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวเซนซิทีฟ
กระแทกใจ เออ คือไอ้ลึกๆอ่ะเกือบแล้วแต่ว่าโหนี่พี่ใกล้แล้วหลายรอบแล้วนะเนี่ย
อืม อ่า
ผมเกือบกินแล้วนะ
ได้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 
แต่มันเจ็บไปก่อนไง
ใช่เจ็บมาก
อันนี้ผมเล่าประสบการณ์ล่าสุดที่มันเพิ่งเกิดขึ้นกับตัวผมเองไปเจอแฟนคลับไม่ใช่หรอก
อ่า
จำได้เป็นแม่ลูกคู่เขาบอกว่าอุ๊ยน้องเมธสวัสดีครับอะไรเงี้ยแบบตั้งใจทำผมพี่กับลูกเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ย
อืม อืม
โอ้ดีใจจังเลยครับอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแล้วเป็นไงบ้างครับแบบดูบ่อยไหมเนี่ยนั่งดูกับลูกได้ใช้เวลากับลูกอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ผมก็เฮ้ยเฮียดีอะไรเงี้ยแต่เราก็ เกรงใจลึกๆเพราะช่องเรามันก็แบบผู้ชายมากๆแบบว่า
อ่าใช่
กับเพื่อนอะไรเงี้ย
ใช่
เราก็บอกว่าแล้วแบบ แล้วเป็นยังไงบ้างเขาก็คอมเมนต์มาว่าแบบ คำหยาบมันเยอะ
อ๋อ
นิดนึงแต่ว่าพี่ดูได้ไม่เป็นไรแต่พี่ดูกับลูกไงบางทีแบบ
เด็กดูไงอืม
เด็กดูอะเนอะมันก็เก็บไปจำอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนจังหวะนั้นไอ้เมี่ยงมันเดินมาพอดีเพื่อนผมไอ้ที่อยู่ในช่องเดินมา
อืมอืม
ไอ้น้องไอ้เด็กลูกก็สะกิดแม่เขา แม่แม่แม่พี่เมี่ยง
อืม
เหมือนแม่ก็แบบเหมือนสะกิดหลายรอบอะแม่มาสะกิดทำอะไรเด็กเหี้ย
อ
อย่างเงี้ยื
ม
แล้ว
แม่อยู่ในช่องด้วยปะเนี่ย
<laughs> ผม ไม่อยู่ผมก็ตกใจเว้ย
ไม่อยู่เหรอ อ่า
ผมก็แบบเฮ้ยน้องใจเย็นไอ้น้องไม่หันไปหาแม่ว่า
อ่า
สะกิดมึงไหนแม่อย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็ตกใจผมว่าเยี่ยมใจเย็นๆผมก็เลยไอ้เหี้ยมึงสองคนใจเย็นได้ไหมนาย
โอ้โห อ๋อ นี่
หมดละแค่นี้แหละ
รายการมึงออนในคุกปะเนี่ย
ไปแบรนด์อื่นต่อ
รู้จักปะอะไร
โอ้โห อ่ะตรงนี้วางพร็อพได้ด้วยเหรอ
มาม่า
หยิบ มามาก
เราก็ต้องเคยกินกันอยู่แล้ววิธีการต้มมาม่าที่ถูกต้องทำยังไงพอจะเล่าแบบสั้นๆให้
แกะซองเทใส่หม้อเทน้ำต้มจบ
อ่า โอ้ผิดหมดเลย
อ่ะจริงป่ะ
จริงวิธีต้มมาม่าที่ถูกต้องนะก็คือมาม่ามะนาวซีกเนี้ยราคา40,000ซื้อปะ
ไง
อืม อ่ะเดี๋ยวลดให้2,000 2,000เอาไหมเอาใช่โอเคเดี๋ยวโอนมาเลยนะ อืม
กินกันแล้วเฮียมุกนี้แม่งทุเรศมากเลย ผมจะเล่าประสบการณ์ความรักของผมครั้งหนึ่งผ่านมาสักพักแล้วแต่ว่ายังติดอยู่ในใจเพราะผมเป็นคนพลาดเองอันเนี้ย
โอ้ อ้าวยังไงวะ
คือยังไม่ได้คบเป็นแฟนด้วยนะอันเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ผมคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้ว ก็ดูโอเคผมก็ นึกครึ้มอะไรขึ้นมาไม่รู้ก็รู้สึกว่าไปถามเขา
อ่า
เธอเราคบกันมาแล้วคุยกันมานานมากแล้วนะ
อืม
3 เดือนแล้วแต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าสเปคเธอเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ผู้หญิงก็บอกว่า เราอะชอบผู้ชายตี๋หน่อย
อืม
ผมก็ต่อยเลยปั๊บไอ้เหี้ยได้ยินไปตี๋หอย
ว้าว โอ
เต็ม้แรงเลย
อ๋อโป๊ะจุกดีทีนี้แล้วมือแบบเข้าไปทั้งอันเลยปะ
เข้าไปทั้งตัวเลยแต่ขาที่ขาผม้
โอ ยตายแล้วในนี้มีเกี่ยวกับไม่มีบ้างไหม มีไหม
มี
มีไหมไม่มีเหรอมีนะ มี แม่กับลูก
แม่กับลูกมา
แม่กับลูก
เหมือนแม่คู่เมื่อกี้ปะ
ไม่ใช่คนละบ้านกัน
อ๋อคนละบ้านกัน
แม่กับลูกแม่ถามลูกเลย
อืม
ลูก
อืม
ลูกชอบกินเหล้าไหม
อืม
ลูกก็ตอบไม่ครับ
อืม
แม่ก็ถามแล้วบุหรี่ล่ะชอบไหมไม่ครับ
อืม
แล้วเที่ยวกลางคืนอ่ะลูกชอบไหม
อืม
ไม่ครับโอ้โหเด็กดีแล้วลูกชอบอะไร
อืม
ชอบโกหกครับ
อ๋อมันก็คือรวบ
อืมอืม
ใช่ไหมอันแรกก็คือไม่ชอบเลยแหละ
อ่า
อ๋อก็มารวบว่าโกหก
มันหาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแหละมึงไม่ต้องอธิบายหรอก
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ไม่จะได้รู้พี่รู้ผมเข้าใจ
อ่าโอเค
ใช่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 ก่อนจะเล่าผมขอชนแก้วพี่ก่อนหนึ่งที
อ่าไป
ผมจะเล่าเกี่ยวกับปรากฏการณ์
เฮ้ย
ปรากฏการณ์เนี่ยเรียกว่าเดจาวู
เฮ้ย
คืออาการที่รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งพบนั้นน่ะคลับคล้ายคลับคาว่าพบเจอมาแล้วเป็นประสบการณ์ทางจิตสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน
อ่า
ทุกเวลา ไม่ว่าหลับหรือตื่นปรากฏการณ์นี้เนี่ย ก่อนจะเล่าเดี๋ยวผมขอชนพี่ชินก่อน
อ่า
ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าเดจาวู คืออาการที่รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งพบนั้นเนี่ย คลับคล้ายคลับคาว่าเพิ่งเคยพบเจอมาแล้วเป็นประสบการณ์ทางจิตสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน
อืม
ซึ่งปรากฏการณ์นี้ก่อนจะเล่าให้ฟังผมขอชนแก้วพี่ก่อน
อืม
ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าเดจาวู คืออาการที่รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งพบนั้นคลับคล้ายคลับคาว่าเคยพบเคยเจอมาแล้วเป็นประสบการณ์ทางจิตสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเวลาไม่ว่าจะหลับหรือตื่น ซึ่งปรากฏการณ์นี้ก่อนจะเล่าเฮ้ยรู้ได้ไง
อืม
ก่อนจะเล่าให้ฟังขอชนแก้วนิดนึงก่อน
ในเรื่องกรรมเนี่ยพวกแบบว่าเป็นกรรมอ่ะ
บาปกรรมอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเรียกว่ามีหลายอย่างพวกบาปกรรมอะไรพวกเนี้ยกรรมอย่างโดดตึกตายเนี่ย
อ่า
คือกรรมแบบไหนรู้ไหม
แก้วนะ
กายกรรม
อ๋อ
แล้วถ้าขยันจนตายล่ะอุตสาหกรรม
อ๋อมีความพยายามโถ
สะดุดพู่กันตายล่ะ
โอ้ยกรรมอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ศิลปกรรม
อ๋อ
แล้วถ้าถูกกฎหมายลงโทษให้ตายอ่ะ
อ่ะคืออะไร
นิติกรรม
อ่าไอ้นี่ความรู้จริงความรู้จริง
แล้วถ้าไปทอดผ้าป่าแล้วรถคว่ำตายอ่ะ
อืมอันนี้คืออะไร
กุศลกรรม
อ๋อได้บุญ
แล้วโดนตบตายล่ะ
ไม่รู้
หัตถกรรม
อ๋อใช้มือ ใช้มือใช้มือตบ
และอุบัติเหตุตายแบบทั้งบ่าวทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
คู่กรรม
อ่าเพราะตายสองคน
แล้วถ้าโดนวางยาตายอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้อีก
เภสัชกรรม
อ๋อไม่มียา
แล้วถ้าว่าคิดว่าเมียป่วยคงใกล้จะตายล่ะ
ไม่รู้ครับ
มโนกรรม
คิดไปเองไม่น่าตายสุดท้าย
ไม่น่าตาย
ไม่น่าตายสุดท้าย
สุดท้ายถ้าเมียไล่ออกจากบ้านนะ
ยอม
สิ้นเวรสิ้นกรรม
อ๋อหมดแล้วชีวิตนี้ไม่ต้องมีแล้ว
คมไปจบแบบคมๆไป
เฮ้ยจริงๆผมมีคำถามสั้นมาให้พี่ด้วยนะเพราะผมรู้ว่าพี่ชอบเกี่ยวกับเรื่องแบบสถาปนิกแล้วกันอย่างแรกเป็นเรื่องตึกก่อน
เอ้ยมาเลย ตึก
ตึกอะไรใส
ตึกอะไรใสตึกประแมท
ถูก
อ๋อ
ตึกอะไรทน
ตึกอะไรทนตึกใบหยก
เหตุตึกแถด
มาทาง
ตึกอะไรกินน้ำตาม
โอเค ยอม
ตึกสะแอด ตึกอะไรขอบตาคล้ำ
ตึกอะไรขอบตาค้ำตึกนอนดึก
ตึกนอนแดด
เฮ้ยผิดไปคำเดียวเอง เป็นสระแอดนะ
ตึกอะไรเรียงซ้อนกัน
ตึกอะไรเรียงซ้อนกันตึกแถว
ตึกเป็นแปด
โอ้เป็นปึกเลยเป็นปึกเลย
อ่ะเปลี่ยนมั่ง เอาเป็นวัสดุไหมวัสดุ
วัสดุได้
เออ ไม้ เออไม้เตรียมมาแล้วแหละแต่ทำเหมือนไม่มีไม้อะไรแพ้ตลอด
ไม้อะไรแพ้ตลอดไม้ล้มลุก
ไม้ตัวหลอย ไม้อะไรอยู่หลังสุด
ไม้อะไรอยู่หลังสุดไม้ท้ายแถว
ไม้คนสุดถอย
อ๋อ
ไม้อะไรใช้ถูพื้น
ไม้อะไรใช้ถูพื้นก็ไม้ม็อบไง
ไม้คนฉอย ไม้อะไรไม่อยู่ทางขวา
ไม้อะไรไม่อยู่ทางขวาไม้ถนัดซ้ายไป
ไม้คนถนัดสอย
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เปลี่ยนวัสดุไหม
ได้
เอาปูนไหมปูน
ปูนได้
เออปูนนี่โหได้เพียบเลย
ได้มา
ได้ได้ ปูนอะไรแสบ
ปูนอะไรแสบ
เออปูนอะไรแสบ
โอ้ยปูนเข้าตาเลยแสบ
ปูนโดนกาลาบิ
โอ้โห
ปูนอะไรอยู่รัชดา
ปูนที่ตึกแถวนั้นอะ
เออปูนพนักงานฟอจี ปูนอะไรชนขอบโต๊ะ
ปูนอะไรชนขอบโต๊ะปูนซุ่มซ่ามอ่ะ
ปูนนี้ ปูนอะไรเก่งเลข
ปูนอะไรเก่งเลขปูนบวกเลขเก่ง
ปูนท่องสูตรคี
คืออะไรก็ได้แล้วตอนนี้
ปูนอะไรมีความเชื่อ
ปูนอะไรมีความเชื่อปูนพี่ติ
ถูก เก่ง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 
ถูกเฉยเลย
ยอด หมดแล้ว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 
อ้าวโอ้ยกินเมื่อกี้ก็ขำไปกัน
ไอสัตว์มาดีอันสุดท้ายเหี้ย
แล้วเป็นไงรู้สึกว่าไงบ้าง
ไอเชี่ยยากว่ะไม่อยากมาอะไรอีกแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ต้องกลัวเขาไม่ชวนอยู่แล้วแหละ
เครียดสัตว์อ่ะ
เขามาแต่แต่เฮียอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวแต่จากมาดู
อ๋ออยากมาดู
เพราะว่าของคนอื่นตลกเมื่อกี้นั่งดูตลกดีอยากมาดูพี่ด้วยสัมผัสบรรยากาศจริงตลก
ทำไม ตลกนะแต่คือเมื่อกี้กั้นเมื่อกี้
ตลกแต่มันกั้นผมกั้นอ่ะเออตาดงตาแดงหมดอ่ะ
โอ้แต่พี่ไม่ได้กั้น
อ่า
พี่ไม่ได้กั้นอะไรเลยเมื่อกี้
ใช่ผมไม่มันยากไงมุงผมมาครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้า
ใช่ คือกูตอนเล่นอ่ะพี่ไม่ได้กั้นรู้สึกว่าแบบ ความขำนะรู้สึกว่ามึงจะได้ออนสักกี่อันวะ
ใช่ประมาณนั้นมันกะแทงมาก่อนผมนึกว่าพี่ชอบทางนี้ไง
อ๋อไม่พี่
แต่พี่ไม่ได้ชอบทางนี้ ชอบครับสนุกครับสนุกมากครับขอบคุณที่ครับที่ชวนครับ
ได้ดี คนดูจะได้รู้ว่าเขานิสัยยังไงนะครับ
ครับจริงๆผมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
เอาเหรออ๋อนี่คือตั้งใจที่แบบให้มาเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ เนี่ ยทั้งชีวิตเนี่ยเหลือมาแค่นี้ละให้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณมากครับ ฝากผลงานนิดนึง
ฝากผลงานด้วยนะครับตั้งใจทำครับผมเดี๋ยวเทปใกล้ๆล่าสุดเนี่ยมีพี่คังกับเจ๊หลิงไปออกด้วยใช่เดี๋ยวรอดูสนุกมากเป็นเกมทีใครทีมันจะเป็นเหมือนโต้วาทีครับพี่
อ๋อ โอเค อืม
สนุกสนุกมาก
เสื้อ มีขายไหมเสื้อ
เสื้อมีขายอยู่เสื้อมีขายอยู่
นี่
ทำมา100 ตัว
แจกไปกี่ตัว
ใช่ใช่ แจกไป20ตอนนี้เหลือ80
ไม่ขายไม่ออกเลยสักอันนะ
ใช่ใช่ไม่หมายว่ายังบอกว่าขายแต่เขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะ
อ๋อโอเค หมดแล้วมั้ง
แกล้งหรือเปล่า
เอ
หมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยยังมีอยู่
อหมดหรือเปล่า ก็คือยังมีเต็มจำนวนเต็มจำนวนติดต่อซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ก็มีเต็มนั่นแหละใช่ใช่ใช่ ติดต่อซื้อได้นี่ครับเข้าไปที่ IG ก็ยังทำได้เลยใช่อย่างของพี่นี่ผมก็แจก
ได้ ใช่แจกสิไม่แจกพี่ก็ไม่ได้หรอก
แต่แจกก็ไม่ถ่ายให้ด้วยไม่ถ่ายลงไม่อะไรให้เลย
นี่ไงถ่ายลงแล้วนะ
หันหลังด้วยหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย
อ๋อนี่เอานะ
ได้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ตั้งใจทำ ใช่ไหมโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไปเถอะนะ ครับ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณท่านใดนะคะ ที่อยากจะสนับสนุนรายการวงลั่น หรือเชิญเราไปออกอีเวนต์ต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ